วันนี้มาดูเคสพี่โดนัทมือกลองวง Indigo ศิลปินคนโปรดของหมอณัฐกันนะครับผมก่อนทำนะครับจมูกของพี่โดนัทรู้สึกว่าขาดมิติปีกจมูกเนี่ยกว้างปลายจมูกชมพู่คือดูใหญ่เกินสัดส่วนใบหน้าพอมองหน้าตรงแล้วเนี่ยรู้สึกว่า center ตรงนี้มันใหญ่มันเด่นเกินไปนะครับด้านข้างก็จะสังเกตเห็นว่าปลายงุ้มลงทุกอย่างดูไปกองอยู่ตรงนี้แล้วหัวตามิติขาดไปนิดนึงนะครับพอเราเสริมเนี่ยเราปรับมิติช่วงหัวตาให้ดูคมดูชัดขึ้นรูปทรงที่ได้ออกมาเห็นไหมครับว่ามันดูดีขึ้นแต่ปีกยังเป็นส่วนที่ยังดูเกินดูล้นอยู่นะครับหมอก็ได้ตัดออกไปหนึ่งข้างก่อนให้มีความม้วน curve โค้งเข้ามาจะสังเกตเห็นไหมครับว่ามันมีความแตกต่างแต่ไม่แปลกพอเราตัดสองข้างปุ๊บสิ่งที่เราได้ก็คือความโค้งเนียนเป็นธรรมชาติของปีกจมูกความแคบลงที่พอดีกับสัดส่วนใบหน้าคือของพี่โดนัทเนี่ยเขาเป็นคนมีแก้มแล้วเขาชอบเอกลักษณ์ตรงเนี้ยของเขาเราก็ไม่ควรจะไปตัดปีกให้มันเล็กเกินไม่งั้นหน้าจะดูบานดูกว้างออกพอตัดสองข้างออกมาเป็นไงครับดูเนียนดูดีขึ้นหน้าตรงถึงแม้ว่ามันยังมีความบวมนิดนึงแต่ใดๆก็ตามมีมิติที่ชัดขึ้นมีความ sharp ความคมและที่สำคัญหล่อขึ้นมากๆเลยครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับวิธีการปรับรูปหน้าแบบสไตล์ธรรมชาติที่ดูเปลี่ยนแปลงแตกต่างแต่ไม่แปลกก็สามารถนัดเข้ามาหรือว่าส่งรูปเข้ามาให้หมอณัฐช่วยประเมินก่อนได้นะครับ